ยุคนี้สมัยนี้ดูได้อย่างสนุกเข้าใจง่าย แล้วก็มีอรรถรสครบทุกส่วนของการแสดงโขนนั่นแหละอันนี้ต้องถามท่านอาจารย์ประเมศปุญญชัยนะคะศิลปินแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ดูแลในเรื่องของบทโขนแล้วก็บทพากย์เจรจาโดยเฉพาะเลยค่ะกราบเรียนครูค่ะ
เกียรติทุกท่านนะครับ ทางท่านสื่อมวลชนด้วยครับคือการแสดงโขนของมูลนิธิเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ และโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะยากมากนะเพราะหนึ่ง เราจะต้องปรับรูปแบบการแสดงโบราณเนี่ยให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน เป็นต้นว่าเวลาที่ใช้ในการแสดงเนี่ย จากโขนของเราเนี่ยเราเคยเล่นที่ 3-4 ชั่วโมง
ค่ะ
เราจะต้องปรับให้เหลือแค่2 ชั่วโมงเศษๆอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ค่อนข้างที่จะ บีบคั้นคนที่ในเรื่องของการจัดทำบทมากแต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เรายังต้องคงเอาไว้ก็คือ ในเรื่องของจารีตต่างๆในเรื่องของหลักต่างๆที่เราต้องใช้ในการแสดงเช่นว่าโขนนั้นจะต้องมีการตรวจคนต้องมีกระบวนรบ ต้องมีเพลงร้องที่มีความไพเราะนะฮะแล้วก็ สามารถที่จะ เป็น ต้องเรียกว่าเป็นคติธรรมที่จะสอนใจคนดูได้นะฮะคือสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะต้องปรุงแต่งเอาไว้ให้มันครบถ้วน ในปีนี้เรานำบทพระนิพนธ์รัชกาลที่หนึ่ง ตอนกุมภกรรณทดน้ำคือศึกกุมภกรรณนี้มันมีหลายตอนนะเราเล่นไปแล้วตอนหนึ่งคือตอนผู้หอกพระจักร แต่ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายของกุมภกรรณ กุมภกรรณเนี่ยเป็นยักษ์ดีเป็นยักษ์ที่มีคุณธรรม เพียงแต่ว่าเขาไปอยู่ในหมู่ ของ บุคคลที่ใช้อำนาจเป็นใหญ่ แล้วก็มีฐานะที่สูงส่งกว่าก็คือเป็นตัวกษัตริย์เจ้ากรุงลงกาคือทศกัณฐ์เพราะฉะนั้นการที่เขาจะออกมาทำศึกในตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่อยากทำเพราะก็เห็นว่า สิ่งที่ พี่ชายเขาคือทศกัณฐ์เนี่ยทำไว้นั้นมันผิดแต่ด้วยความจำใจที่อยู่ในหมู่ญาติเดียวกันนะคือความรักในหมู่ญาติเดียวกันก็เลยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะก็ต้องจำใจที่จะต้องออกมา ทำสงคราม เพื่อว่าอย่างน้อยที่สุด ก็เหมือนกับทดแทนบุญคุณในหมู่ญาติเดียวกัน อันนี้ก็เป็นคุณธรรมข้อหนึ่งที่เราจะเห็นจะผิดจะถูกก็ต้องคิดดูอีกนะฮะเพราะฉะนั้นพอทำเสร็จแล้วเนี่ยกุมภกรรณเนี่ย เมื่อสิ้นชีวิตเนี่ยก็สำนึกผิดนะฮะก็เลยต้อง พระรามก็เลยอภัยโทษให้อันนี้ก็เป็นคุณธรรมอีกข้อหนึ่งคือการอภัย
ค่ะ
นะการไม่ถือโทษซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าคุณจะเป็นศัตรูแต่ก็ไม่ได้ศัตรูด้วยความจงใจ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นอกจากนั้นยังเห็นถึงเรื่องของความสามัคคี ของ ในกองทัพของพระรามแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามัคคีความจงรักภักดีอะไรต่างๆสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นจากการแสดงโขนเนี่ยมันสะท้อนให้เห็น คุณธรรมต่างๆมากมายหลายประการ ซึ่งทำไมโขนถึงอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยรามเกียรติ์อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่ารามเกียรติ์เนี่ยมันสอดแทรกคุณธรรม ทั้งในเรื่องที่ดีที่ถูกและที่ผิดเพื่อเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นในการทำโขนแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
ทำอย่างไรถึงที่จะเอาไอ้สิ่งต่างๆที่พูดออกมาเนี่ยออกมาให้คนดูได้ดูได้ได้ชมได้ได้เห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นยังไง นะฮะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะยากมากแต่ผมว่าโชคดีที่ว่า เวลาที่ทำอะไรก็ตามเนี่ยไปขอความร่วมมือจากท่านผู้เชี่ยวชาญคนไหนนะฮะในเรื่องของเพลงร้องอย่างเงี้ย ไปขอความร่วมมือจากคุณครูทัศนีท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติท่านก็จะขุดเพลงร้องเพลงอะไรอะไรต่างๆซึ่งเป็นเพลงโบราณโบราณเนี่ยแล้วก็เราไม่ค่อยได้ยินเนี่ย
ค่ะ
เอามาใช้ประกอบการร้อง นะฮะ กระบวนท่ารำเหมือนกันนะฮะเราก็ไปขอจากท่านผู้เชี่ยวชาญต่างๆในการลบของตัวกุมภกรรณและก็ตัวในศึกกุมภกรรณในครั้งนี้นะฮะนอกจากจะทดน้ำไม่เห็นแล้วมีการลบอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นกระบวนท่ารบซึ่งไม่เคยปรากฏอยู่ที่ไหน นะฮะเพราะว่า
อืมค่ะ
มันค่อนข้างที่จะยากนะฮะเราต้องฝึกกันมากเลยนะฮะซึ่ง คงจะไม่ขยายหมดให้คนดูได้มาดูเองนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะอันนี้สิ่งที่ยากที่สุดในการทำงานคืออย่างที่ได้คุยไปเมื่อนอกรอบแล้วว่าอะไรก็ตามนะฮะที่เราทำมาแล้วเนี่ยเราต้องทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นตลอดไปนี่คือเป็นสิ่งที่ยากมากนะฮะเพราะฉะนั้นในการแสดงโขนตอนกุมภกรรณทดน้ำเนี่ยนอกจากเราจะได้ดูกระบวนของการแสดงแล้วฟังเพลงที่ไพเราะแล้วกระบวนของท่ารำนะฮะอย่างที่เราเห็นในตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ซึ่ง คุณครูรจนาท่านออกแบบนะฮะผมก็บอกเลยว่าอันนี้ อย่าปิดเอาไว้เลยนะเอาออกมาสอนเด็กกัน ท่านก็ออกมาหมดนะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนท่ารำเนี่ยท่านสุดยอดของการที่รักษาเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ออกมาได้ความงดงาม ที่เราเห็น ในกระบวนของท่านนะ ไม่ใช่ผู้หญิงทั้งหมดนะ มีผู้ชาย
นางกำนันเมื่อสักครู่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ฮะมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งผมเป็นคนเลือกเองว่าต้องการที่จะออกมาแสดงทีท่า ทีท่าเป็นตัวแปลง
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเด็กหน่อยอันนี้เด็กชั้นกลางนั่นเองฮะเด็กมัธยมปลายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เอกโขน
เอกโขน เราก็เอามาเล่นนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องคัดเลือก ผู้แสดงนะฮะแล้วว่าโดยนโยบายในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าคณะกรรมการทุกท่านเนี่ยบอกว่า อยากได้นักแสดงซึ่งมีอายุค่อนข้างที่จะน้อยๆหน่อยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นดาราอยู่แล้วเราก็เอามาเป็นครู
อ๋อ ค่ะ
ส่วนผู้แสดงใหม่ๆเนี่ยที่เป็นนักศึกษานักเรียนอะไรต่างๆเราก็จะเลือกขึ้นมาเป็นผู้แสดงทดแทน
อืมค่ะ
ตัวแสดงเดิมนะฮะ
ให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะครู
ใช่ ตัวนางคันธมารีไม่เห็นตัวสนมเอกของ กุมภกรรณ
กุมภการ
คราวนี้ เขาไม่เคยเป็นตัวเอกเลย
ค่ะ
เป็นตัวประกอบมาโดยตลอด
ค่ะ
เราก็จับมาเป็นตัวเอกเพราะว่าเราเห็นแววทีท่าก็เราจะส่งเสริมให้เขา ได้ก้าวขึ้นมาพัฒนาขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือแนวคิดในการทำงาน
ค่ะ
ว่า เราจะส่งเสริม ให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมจากครูบาอาจารย์ซึ่งอย่างรุ่นพวกผมเนี่ยคงไม่หลับอีกแล้วนะฮะเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะฮะก็ พยายามที่จะทำอันนี้นี่คือแนวคิดในการทำงานนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งในแง่ของจารีตขนบประเพ